สวัสดีครับ สัญชัยกนาน ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้าน สัญชัยกนาน พาท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างรู้คู่บ้าน หรือ GooGaiRu ทาง TikTok กันนะครับ วันนี้พามาดูการเสริมกำลังด้วย GFRP หรือ fiber rebar กันนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยคุ้นเคยกับในส่วนของ fiber rebar หรือ GFRP นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของโครงสร้างของคานนะครับ ที่เกิดความเสียหายแล้วก็ทีมงานก็สกัดนะครับ สกัดคอนกรีตเดิมหรือสกัดคอนกรีตที่คานเดิมออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากสกัดเสร็จนะครับเขาก็มีการซ่อมนะครับก็เรียกว่าเป็นการทาด้วย ตัวโมโนท็อปนะครับ คือการทาโมโนท็อปไปที่เหล็กเดิมนะครับ เหล็กเดิมที่เป็นสนิมนั้นก็จะทาด้วยโมโนท็อปรอแห้งนะครับ แล้วก็เสริมนะครับใช้ GFRP หรือ fiber rebar นั้นแทนเหล็กครับ ใช้ทดแทนเหล็กได้ทั้งเหล็กเป็นเหล็กปลอกแล้วก็เหล็กเส้นหลักนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือการทำงาน การยึดนั้นนะครับก็จะยึดด้วย อีพ็อกซี่เสียบเหล็กนะครับ ก็คือเจาะรูแล้วก็ยิงอีพ็อกซี่เสียบเหล็กเข้าไป แล้วก็เสียบเหล็กปลอกเข้ากับตัวโครงสร้างคอนกรีตเดิมนะครับ แล้วก็ผูกเหล็กเส้นไว้แบบนี้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทำงานที่นี่ ซึ่งนอกจากเสริมคานแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใช้นะครับ GFRP นะครับกับโครงสร้างเสาได้นะครับที่เห็นหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกด้านหนึ่งนั้นก็คือการที่ เข้าแบบครับนี่คือเข้าแบบเตรียมที่จะเท grout นะครับ ขั้นตอนการทำงานหลักๆของการทำงานนะครับ ก็คือการที่ต้องเสริมกำลังแล้วก็เข้าแบบเท grout นะครับ เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างอาคาร